เข้าครัวอีกแล้วครับ มื้อนี้เมนูพิเศษเลย อ๋อปลาข่อ ปลาเบ็ดที่ใส่มานั่นแหละ ครับ ชำแหละปลาเป็นชิ้นๆ เรียบร้อยแล้วก็เตรียมเครื่องเลย นี่เครื่อง อันนี้คือตะไคร้ ใบมะกรูด ลูกโดด ลูกโดด พริกกะเหรี่ยง เห็ดหอม ไฮไลท์เลยนี่ ได้ผักขะแยงมา อันนี้บ่ได้ปลูกเองเด้ครับ ซื้อจากตลาด แล้วก็ผักอีตู่ไทย แล้วก็ชูรส นี่ชูรสเลย ใส่หลายแซ่บหลายอันนี้ แล้วก็พริกป่นจักหน่อยหนึ่งเพื่อเผ็ดนิดๆ แล้วก็ปลาร้า ปลาร้าขวดแล้วกัน ปลาร้าขวด แล้วก็น้ำปลา โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกอะ เอาปลาใส่หม้อ ปลานี่เลย ปลาช่อนเราเนี่ยใส่หม้อเลย นี่เลย นี่ เรียบร้อยแล้วก็ วิธีการต่อไปก็นี่เลย ใส่เครื่องเข้าไป ใส่เครื่องเข้าไป เสร็จแล้วก็ ชูรสครับ ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย บอกไปเลย ใส่จั่งซี้เลย หว่านปุ๋ยเลย หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ย อันนี้ก็น้ำปลาจักหน่อย เพราะว่ามันสิเค็ม วันนี้ก็ปลาร้าครับ ปลาร้า เอาเกือบเต็มทัพพีแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ ฟุ๊บ โอ้ย หอมแล้ว ได้กลิ่นปลาแดกก็หอมแล้ว พริกผง พริกป่นเนาะ จักหน่อยหนึ่ง เพื่อความเผ็ด มีรสชาติเผ็ดๆ นิดๆ ส่วนผักนี่ ผักกะแยง ผักอีตู่ ไว้ใส่ก่อนปรุง ก่อนปรุง ก่อนสุกนะครับ ตอนนี้ก็โคเลก่อนเลย โคเล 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 เนี่ย อ๋อปลาเฮ็ดส่ำนี้แหละ สุกแล้วก็ชิม คิดว่าคนเข้ากันแล้วก็ตั้งไฟเลยครับ เนี่ยหอมแล้วเนี่ย แค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย ตั้งไฟเลย ปึ๊บ เลย ในช่วงนี้ตั้งไฟหม้อเดือด หม้อเดือดอย่าคนแฮงนะครับ ค่อยๆ คน มันสิเละ ปลาเฮาสิเละ ค่อยๆ คนเอา อันนี้บ่ต้องปรุงเพิ่ม สูตรนี้ไม่ต้องปรุงเพิ่ม อ๋อปลา อ๋อปลา ไม่ต้องปรุงเพิ่ม สุกอะ ใส่ผักเลย แซ่บคือเก่า รอจักแป๊บหนึ่ง รอให้เดือดแป๊บหนึ่งครับ เพิ่นว่าปลาคันตาขาวกินได้ติ เพิ่นว่าคันตาขาวแล้วคือสุกติ แต่เบิ่งตาสิขาวบ่ ตอนนี้หม้อกำลังเดือด อันนี้บ่ใส่น้ำนี่ครับ บ่ใส่น้ำ ถ้าใส่น้ำรสชาติมันสิไปอีกแบบหนึ่ง ค่อยๆ คนเด้อ มันสิเละก่อนปลา นี่อ๋อปลา น้ำมันออกมาจากไหนบ้าง ออกมาจากตัวปลา แล้วก็เครื่องปรุง โอ้ย หอมครับ สำหรับผมมักคำนี้ มักคำว่า หอม อิหยังก่อ หอมอยู่ฟ้าจนเทวดาอยากมากินนำมันว่ะ คำนี้เลย เนี่ย มันหอมอีหลีครับ เนี่ย มันได้รสชาติ มันหอม ค่อยๆ คนครับ หอมมากเลย เอิ้นว่าอ๋อปลาครับ เมนูอ๋อปลาช่อน จริงๆ มันต้องปิดฝาเนาะ จั่งสิเดือดเร็ว แต่บ่ต้องปิดก็ได้ มื้อนี้บ่ต้องปิด ถ่ายโชว์ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ย เนื้อปลามันขาว เริ่มขาวแล้ว คือเริ่มขาวคือเริ่มสุก ปลานะ เนื้อขาวคือเริ่มสุก เริ่มกระบวนการต่อไป ใส่ผักขะแยง ใส่เลย นั่นแหละ คั่วจักหน่อย ค่อยๆ คน มันสิเละ ปลาหั่นสุกก็ดีเละ สำหรับสูตรผมบ่ใส่น้ำครับ ผมเอาจั่งซี้เลย เข้มข้น สุดท้าย ผักอีตู่ไทยนี่ ใส่สิเลย นี่ หมับ หมับ จั่งซี้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อย บ่ซิม กินได้ แน่นอน สุก หอม อร่อย นี่หน้าตาออกมาอย่างนี้เลย โอเค เยี่ยมครับ